สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีส้มตำไข่มดแดงนะครับ จะมาชวนคุณผู้ชมแซ่บๆไปกับพวกเรานะครับ วันนี้เราได้ไข่มดแดงมาแบบไข่สวยๆเลยคุณผู้ชม
ใช่
แทบไม่มีตัวเงาะเลยนะครับผม
เป็นไข่แบบเป็นเม็ดเลย
ใช่เป็นเต้งๆเลยนะครับผมแล้วก็มีส้มตำแบบสุดแซ่บนะครับผมน้ำปลาร้าสุดนัวนะฮะ
แค่ได้กินก็อยากกินแล้วอ่ะ
วันนี้กินกับข้าวเหนียวด้วยนะคุณผู้ชม
อ่า
อ่าวันนี้มีข้าวเหนียวมาพร้อมเลยนะครับ
แบ่งฝั่งกันเลยนะ
แบ่งฟัง
<laughs> พี่เกมแบ่งมาเลย
ไข่มดแดงแบบล้วนๆคุณผู้ชม
อื้อหือ
นี่จัดนี่ก่อนเลย
อืมอืมตำเลย
อื้อหือ
เป็นยังไงแซ่บปะ
อื้อหือ ไม่ต้องถามถึงคุณผู้ชมเรื่องแซ่บหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้วนะ
สุดนัวสุดหวานสุดหอมสุดมัน
อืมตามเลยผมตามเลย มันต้องมีน้ำตำนะครับ อืม
เหมือนขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด
อืม วันนั้นอ่อนไปเลยอะ
อืม
<laughs> เจอวันนี้สุดมันเลย
ส้มตำแซ่บคุณผู้ชมมาครับผมจัด
เด็ดมากวันนี้
อืม ไม่ใช่หากินง่ายๆเด้อไข่มดแดงอ่ะปีหนึ่งกว่าจะได้กินเนาะเราเป็นปีนะคุณผู้ชม อืม
อืม อืม มัน ข้าวแข็งไหมพี่เกม
หืม
ข้าวมันแข็งนะวันนี้
เนาะ
ก็หุงไม่นานแล้ว
อืมไม่ร้อนเหรอ
โอ้โห ไข่มันแบบ มันแตกตุ๊บตับอ่ะ
อืม เราต้องกินช่วงนี้คุณผู้ชมไม่งั้นมันจะเป็นเงาะนะครับผมเนี่ยช่วงที่ไข่แบบกำลังเป็นไข่ไข่เงี้ยอร่อยเหมือนกินน้ำนมเลย อื้อหือ
มันอ่ะ กัดไปมันสะใจอ่ะ
อื้อหือ
ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับในปาก
เอาลิ้นดุนๆก็ได้ <laughs> เอาลิ้นดุนๆคุณผู้ชม ค่อยๆแตก
อืม
หวานหอมเหมือนกินนมนะครับผม
แทบจะลอยได้อะวันเนี้ย
ถูกอกถูกใจ
สุดยอดอะ
และน้ำตำอร่อยด้วยนะคุณผู้ชม
ตำก็แซ่บวันเนี้ย
วันนี้ตำไทยผสมตำปูปลาร้า
ใช่ เด็ดจริงๆ
ขอโทษหน่อย อืม
มันมันมันหอมอะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยคุณผู้ชม แถวรอบบ้านเรายังไม่มีไข่มดแดงเลยครับผม อันนี้ไปเจอตลาดมาครับก็เลยจัดจัดมาสองครั้งละ ครั้งก่อนครึ่งกิโลครั้งนี้ครึ่งกิโล
ต้นนี้ไม่เคยได้กินสักทีนะ
หกขีดวันนี้ได้มาหกขีด หมดถาดเขาเลย
อื้อหือ
เหมาหมด
ครึ่งโลกว่า
อืม โลละพัน
สวยมากเลยอะ ไข่อะ
ผักหวานก็มีเยอะนะตลาดเดี๋ยวนี้ผักหวานเยอะมากเลย เมื่อก่อนไม่ค่อยมีผักหวานคุณผู้ชม ตอนนี้ผักหวานก็ไข่มดแดงอ่ะมาเร็วมากเลย
บ้านเราก็ออกนะผักหวานนะ
แล้วก็เห็ดอ้อยครับผม เห็ดอ้อยเยอะมากเลย
อืม เออ ผมไปถามเพื่อนผมมาแล้ว
อืม อืม
เพื่อนผมทำงานเกี่ยวกับไอ้ปลูกอ้อย
อืม
มันบอกว่ามีบ้านมันอะ
ตรงไหน
บ้านมันอะแต่ผมก็ไม่รู้บ้านมันอยู่ตรงไหน มันบอกมีถ้าจะไปเก็บก็บอกมัน
มีอะไร มีอะไร
เห็ดอ้อยอะ
เห็ดอ้อย
ใช่
อ่ะชัวร์ชัวร์ถามเพื่อนมันก่อน
มีจริงๆ
อืมเธอชัวร์
ถามมันแล้วถามว่าชัวร์ไหมมันก็บอกมีจริง
มีแต่มีประมาณสิบกว่า
มี มันมีหลายกองอะอ้อยอะใช่
เหรอ อืม
มันเป็นกองใหญ่กองเล็กกองใหญ่อะ บ้านมันทำมันทำอ้อยไง
อืม
ทำอ้อยส่งโรงงานน้ำตาล
อืม แล้วอยู่แถวไหน
เนี่ยไอหาดสเต้นเนี่ย ใกล้ๆเนี่ย
แล้วมีคนไปเก็บก่อน ฮะ
<laughs> ก็มีแหละ
เออ มันจะทันเขาไหมเราอะ
ผมว่าต้องมี
นนด้วยช้าด้วยคุณผู้ชม
มันทันแหละผมว่า
ช้าอย่างกระเต่าเดินเนี่ย
มีต้องมีผมว่า
ถามดิ
ผมถามมาให้
ว่ามีจริงแบบพรุ่งนี้ชัวร์
อยากกินเหมือนกันชอบเห็ดอ้อยอ่ะ
เดี๋ยวเราไป เอาไฟสายไปส่องเก็บเลย สักประมาณหนึ่งทุ่มนี่
มันมีอยู่แล้วผมว่า
เฮ้ย ล้ำเขตแดนนั่นนะนะมา
อะไรจะเอา จะเอาเส้นจะเอาเส้น แหมล้ำไม่ได้เลยอะ
อืมรับไม่ได้ แบ่งแล้ว
โอ้เส้นเส้น ตานี่เร็วมากเลย
บอลแล้วเขาไปเก็บตอนกี่โมง นะ
เพื่อนบอกว่ามันไปตอนเช้านะคนส่วนมากเขาไปรอเก็บ
ใช่เขาไปต่อตีสี่อ่ะ แล้วเราจะไปทันเขาไหมล่ะ นนด้วยคุณผู้ชมไม่ยอมตื่นหรอก
ทำไหนนะ
อุ้ย
<laughs> แดงแป๊ดเลย
ไม่ยัง
กระตัก
เห็ดอ้อยคุณผู้ชมอยากเก็บนะผมไม่เคยเก็บเลยเห็ดอ้อยเห็นเขาไปเก็บกัน
มันบอกว่ามีเยอะมาก
เหรอ
ใช่
มันอยู่กลาง มันจะอยู่ตรงไอ้ ที่อ้อยเขาไปเททิ้งไว้แล้วมันก็จะเกิด การเน่าเนาะเน่าปุ๊บมันก็จะขึ้นเห็ดอ้อย
มีสปอร์สปอร์เห็ด
อืม แต่มันหวานมากเลยนะคุณผู้ชมเห็ดอ้อยหวาน
ที่เราเอาใส่อันนั้นแกงหน่อไม้วันนั้นนะสุดยอดเลย
อืม
โอ้แต่นี่โฟกัสที่ไข่ก่อน โอ้ย
ตอนนี้ไม่มีอะไรสู้ไข่ได้แล้วตอนนี้ไข่มันมาก <laughs> ส้มตำเด็ดมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ถามมาชัวร์ๆเดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดอ้อยกัน จะพาคุณผู้ชมไปเปิดประสบการณ์เก็บเห็ดอ้อยนะครับผม
ผมก็ไม่เคยเก็บเหมือนกันนะ
อืม เข้า
ทำไมมือไม้อ่อนเนี่ยมันเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เข้ามาละ
ใช่
ชื่นใจครับผม นนกินช้าจังวะวันนี้
หืม
ปกติ
ข้าวกินเร็ว
ปกติวันหนึ่งหมดจานมาแล้วนะคุณผู้ชม
ผมถนอมกินไข่ไม่ได้กินบ่อยๆ อ้าวเจ้าใส่กินข้าวด้วยกินเส้นด้วย เฮ้ยเมื่อกี้กวาดนี่ไปเห็นนะ
นะ ไม่ได้กวาดตักดูเฉย
เริ่มเจ็บปากแล้ว
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามล้ำ นี่นี่นี่ โอ้ย
อืม
คำนี้คือ the best
อืม
อืม
เอาข้าวเทหลังเตอะไข่เสียดายไข่ตกไป สองคนกินไข่เป็นครึ่งกิโลคุณผู้ชม หมดไปในพริบตา <laughs>
แต่ผมกินเช้าผมกินเช้ากว่าพี่เกมแค่คำเดียวเอง
ไม่แบ่งให้นนเยอะ
ทำข้าวนะลงน้ำ
ข้าวหมดแล้ว อิ่มพอดีคุณผู้ชม เมนูเมนูนี้ทุกทุกคนต้องลอง
ขอตบมือให้เลยเมนูเนี้ย
มันอร่อย
สุดยอดอ่ะ
แต่มันเปลืองนั่นเอง
เออ
ในนี้เราจะไปแกงไปผัดไปทอดใส่ไข่อะไรได้ ได้กินกับข้าวหลายคน แต่เรากลับมากินอย่างนี้มันเปลืองนิดนึงแต่อร่อยมาก
เอาไปหมกเอาไปแกงได้เป็นหม้อเลยนะ
ได้รับรสชาติแบบ เต็มเต็ม
กัดไปแล้วแบบน้ำนมไข่มันหอมอ่ะ หอมฟุ้งเลย
อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ แมงมันไข่แมงมัน
ไข่แมงมัน
ไข่แมงมันคุณผู้ชม
เออ
เดี๋ยวรอกัน
อันนี้น่าจะยากหน่อยนะกว่าจะได้กินนะว่า
ยากยาก
เพราะว่า
อยู่ในดินอันเนี้ย
สองสามปีมานี่หาไม่ไม่ค่อยหาซื้อไม่ค่อยได้เลย
อันนี้จะอยู่ในดิน หายากกว่าอยู่บนต้นไม้
ใช่ แล้วคือมันไม่มีรูไงนะพี่พี่เกมเนาะมันหายาก
คนชำนาญเท่านั้น เซียนเท่านั้นอ่ะ อันนี้เซียนตัวจริงเลยต้อง ถ้าเซียนไม่จริงหาไม่ได้คุณผู้ชม ขุดดิน
มันหายากไม่ยากพี่เกมยังไม่รู้วิธีหาเอาอะหายากจริง
รูเล็กกว่า ไอ้ นิดเดียวรูเล็กมันรูมันอ่ะ
รูเล็กกว่าเม็ดข้าวเอาง่ายๆก็คือความอร่อยนี่ไม่ต้องพูดถึงอันนี้เนี่ยไม่ติด
ราชาแห่งไข่
เหมือนมันอร่อยขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งอะเนาะ แต่อยู่ใต้ดิน
อื้อหือ น้ำมด ข้าวหมดแล้วคุณผู้ชมเหลือส้มตำ
อย่างแซ่บอะ มันเด็ดจริงๆ
เมนูที่เฝ้ารออย่างคือ เมนูไข่จักจั่น เฝ้ารอทุกวัน เมื่อไหร่ที่มีนะจัดเลยคุณผู้ชม
นับวันรอแหละ
นะครับบันรอแล้ว
อ่ะระหว่างไข่จักจั่นกับ ไอ้ไข่แมงมันพี่เกมชอบอันไหนกว่า
ไข่จักรจันทร์
เหมือนกัน <laughs> อันนั้นคือสุด
แต่ไข่แมงมันก็ the best เลยนะ
มันอร่อยคนละแบบนะ
อืมแต่ไข่ไข่จักรจันทร์มันเราไม่เคยกิน
ไข่จักจั่นมันก็แบบ
แล้วมากินกินครั้งก่อนมันโอ้โหสุดยอดเลยคุณผู้ชมมัน
มันหอมมันมันแต่ไข่ไข่แมงมันก็อีกแบบหนึ่งรสชาติคนละแบบ
อืม อืม ไข่แมงมันต้องไปดองครับผม
ใช่
ดองแล้วแบบ ตุ๊บมันแตกตุ๊บอีหนังมันจะหอมฟุ้งเลย วันนี้ก็หาของหายากมากินกันอีกแล้วไข่มดแดงครับผมก็ชวนผู้ชมมาแซ่บๆกับพวกเราด้วยนะครับผมหน้านี้ก็ ไข่มดแดงนี่แหละครับผมเดี๋ยวหน้าฝนก็อึ่งนะครับแล้วก็เห็ดถอบเห็ดเผาะเออแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะมากมายครับผม
อยู่บ้านนอกมันดีอย่างนี้แหละ
ตามฤดูกาลนะครับผม
<laughs> ของกินเยอะ
อยู่บ้านนอกหน้าแบบบ้านนอกแบบนี้นะครับผมสุดยอดนะครับ
ใช่ ก็ต้องกินของแบบบ้านนอก
อืม
แต่รสชาติระดับภัตตาคาร
อืมพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้พบเจอกันตลอดไปนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้คลิปหน้าจะมีของป่าอีกไหมเนี่ย